สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ M Gem and Ploy นะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเห็นพลอยจะนึกถึงอะไร Cardano ใช่ไหมคะ ก็คือว่า สัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรให้เราแบบว่าน่ากังวลเยอะแยะมากเลยนะคะ สถานการณ์ก็ผันผวนมาตลอดเลย เพราะว่า สถานการณ์ของยูเครนแล้วก็รัสเซียยังไม่จบเลยนะคะ แล้วก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ รู้ไหมวันนี้พลอยไปเติมน้ำมัน ราคาน้ำมันแพงขึ้นมากเลยค่ะ โอ้ยแล้วทีนี้ ถ้าราคาน้ำมันแพงขึ้นขนาดนี้ตลาดคริปโตจะไม่ผันผวนได้ยังไงใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่พลอยจะไปพูดถึงเหรียญเจมของเรานะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ เพื่อไม่อยากจะพลาดข่าวสารนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't take it, girl, gets worse. I spend all night trying.
จะว่าไปนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับ Cardano ออกมาเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเวลาที่ไป search หาข่าว Cardano นะคะ ก็จะมีค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่พลอยไปตรวจสอบดูนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าเวลาผู้เขียนอ่ะเขาจะ พูดถึง Cardano เขาจะชอบนำไปเปรียบเทียบกับ Ethereum นะคะ อย่างใน Twitter ต่างๆ อะไรก็ตามเนี่ย เขามักจะเปรียบเทียบกับ Ethereum อยู่บ่อยๆนะคะ ในแง่ของการทำธุรกรรมปริมาณในการทำธุรกรรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายในการทำธุรกรรมนะคะ ที่มันจะแตกต่างกันนะ ก็พลอยจะมาขมวดสั้นๆดีกว่านะคะว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับ Cardano เนี่ยมีข่าวอะไรบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีหลายข่าวเลยเนาะ ที่เขาก็จะมาอัปเดตบ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง โปรเจกต์ของเขานะว่าโปรเจกต์ของเขาไปประมาณไหนบ้างแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ ในเรื่องของการโจมตีนะคะ Cardano ก็โดนด้วยเช่นกันนะคะ ADA อย่างเงี้ยคุณชาวนะคะก็จะโดนโจมตีอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยก็มีโดนมีคนมาทวิตออกมาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของคุณชาวนะคะ ก็บอกว่าเรียนไม่จบอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของ นักเขาเรียกอะไรเป็นผู้จัดรายการพอดแคสต์ชื่อดังนะคะ ก็ได้มาพูดถึงแบบ เกี่ยวกับเรื่อง Cardano ที่ว่า คือที่ว่าแบบว่า Cardano เนี่ย ADA เนี่ยเป็นเหรียญขยะอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นติ่งของ Bitcoin อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย ใน Twitter นะคะเขาก็จะมาบอกกันว่าคนนี้เขาแบบเป็นติ่ง Bitcoin แล้วก็ชอบโจมตีพวก altcoin ต่างๆนะคะ แล้วก็กล่าวว่า เนี่ย Cardano เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆพวกแบบเหรียญขยะ เป็นแบบว่าเป็นโปรเจกต์หลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีความแบบกังวลเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูนะคะว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเนาะว่าความจริงเป็นยังไง ก็ต้องรอดูนะคะว่าเขาจะออกมาแก้ตัวตรงนี้ยังไงนะคะ หรือว่าจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้ยังไงเนาะ แล้วก็ ถ้าเรามั่นใจหรือว่าเรารู้จักในเรื่องของโปรเจกต์ของเขาดีๆนะคะ เราก็จะช่วยเสริมความมั่นใจได้ว่าเราควรจะถือต่อไปยังไงนะคะ พลอยก็ไม่ได้มาเกาแต่ Cardano นะคะ ก็คือว่าถ้ามันมีข่าวอะไรที่ไม่ดีหรือว่าเป็นแง่ทางด้านไม่ดีพลอยก็จะออกมาพูดหมดเลยเนาะ เพราะว่าพลอยจะอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Cardano ทั้งหมดเลยนะคะ Cardano ก็หรือว่า ADA ของเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าในห้องนักเรียนนะคะ บางคนก็จะมีความมั่นใจ บางคนอาจจะถือมาตั้งแต่ที่คนเริ่มสอนนะคะ อย่างตัวพลอยก็ถือมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ต้นปีที่แล้วไม่เคยขายเลยค่ะ ไม่เคยขายออกเลยเนาะ แล้วก็ถามว่าเราทำไมไม่ขาย ก็เพราะว่าเราก็ได้ราคาที่มันก็ต่ำมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ แล้วก็ บวกกับการที่เราเนี่ยหาข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยพลอยก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ของเขานะคะ โปรเจกต์ต่างๆ ก็เลยยังถือไว้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยเหรียญเขามันจะไปยังไง แต่ว่าเราเชื่อมั่นในตัวเหรียญที่เราถืออยู่นะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าเขามีโปรเจกต์อะไร ฉะนั้น ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าแบบสนใจเหรียญไหนนะคะ อยากจะถือยาวๆ ก็อยากจะให้ลองศึกษา ปัจจัยพื้นฐานของเหรียญตัวนั้นดูก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าเขามี solution เขามี เขาเรียกอะไร มีโปรเจกต์หรือว่าผู้ develop เขาคือใครนะคะ อยากจะให้ศึกษาตรงนี้กันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวพลอยก็อันนี้อัปเดตข่าวคร่าวๆนะ คร่าวๆจริงๆนะ อันนี้พลอยมาพูดแบบว่ารวบแบบรวบสั้นมาก ด้านสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ Cardano ได้ประกาศเข้าสู่ขั้นตอนการสุดท้ายในการอัปเดตนะคะ แฟนพันธุ์แท้ไม่ควรพลาด ก็คือเครือข่าย Proof of Stake นะคะ ก็คือเป็น จะได้มีการปรับประสิทธิภาพแล้วก็ขนาดเครือข่ายนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า เดี๋ยวพลอยขออ่านไปด้วยนะคะ คือมันก็จะมีหลายโปรเจกต์นะคะ ที่เขา plan ที่จะ ปล่อยออกมานะคะ ก็ คอยดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ เท่าที่ดูนี่มีหลายโปรเจกต์เลยนะคะ โอเค ก็ติดตามชมกันไปนะคะ แต่ว่า ค่ะตามเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามนะ เราจะมาดูที่เรื่องราคาของ Cardano ณวันนี้ก่อนนะคะ ณวันนี้นะใน Coin Market Cap นะคะ จะตกลงมาอยู่ที่ลำดับที่ 8 นะคะ ของ Coin Market Cap นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.84 นะประมาณนี้ค่ะ ถามว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียนะคะ ก็ทำให้ราคาก็ตกลงนะคะ แต่ว่าณวันนี้นะคะที่พลอยอัดคือวันที่ 9 เดือนมีนานะคะ ช่วงสายๆวันนี้ค่ะ เหมือนราคาก็เริ่มพุ่งขึ้นกลับมาอีกทีนึงแล้วนะคะ แต่ก็อย่างที่เราทราบเนาะเวลาช่วงนี้คือราคามันผันผวนมาก มันไม่ได้แบบว่าขึ้นแล้วมันจะขึ้นขึ้นไปเลยนะคะ มันก็มีโอกาสลงได้อีกนะคะ ตามสถานการณ์ เศรษฐกิจณตอนนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะพลอยก็จะไม่ได้มาเจาะเรื่องข่าวในเหมือนในทุกๆครั้งนะคะ ก็พลอยจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ของ Cardano นะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Cardano ก็ได้เพิ่งทวิตออกมานะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์เดี๋ยวพลอยจะมาพูดเกี่ยวกับโปรเจกต์ลึกๆเลยนะคะ ว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรเนาะ สำหรับโปรเจกต์ที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์ Cardano Catalyst นะคะ โปรเจกต์ Catalyst เนี่ยก็คือจะเป็น Innovation Engine นะคะ หรือว่าเป็น Engine นวัตกรรมของ Cardano นั่นเองค่ะ เริ่มมาก็ได้ปีกว่าแล้วนะคะ ในฐานะทดลองในการทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อยกระดับของการทำงานศักยภาพของมนุษย์นะคะ แล้วก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้เติบโตนะคะ กลายเป็นกองทุนนวัตกรรมกระจายเงินอำนาจ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมานะคะ จนถึงตอนนี้มีผู้ที่ทำงานร่วมกันตรงนี้แล้วเนี่ยประมาณ 50,000 คนทั่วโลกเลยนะคะ ก็เราจะเห็นได้นะคะจากสถิติในเชิงบวกนะว่า โปรโตคอล Cardano เนี่ยมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ เป็นการยกระดับที่ดีนะคะ แล้วก็ในการที่จะแต่งตั้งเป็น Single Pool นะคะ เพื่อที่จะ support decentralization นะคะของ Network นั่นเองค่ะ สำหรับโปรเจกต์ Catalyst นะคะ ก็คือชุดทดลองนะคะที่พยายามที่จะสร้าง Community Innovation ในระดับสูงสุดนะคะ แล้วก็เขาก็ได้มีการนำการจัดการแบบ On Chain นะคะ เข้ามาใช้ในบล็อกเชนของ Cardano นั่นเองค่ะ แล้วก็อนุญาตให้ Community เนี่ยสามารถกำหนดลำดับความสำคัญในการเติบโตได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยัง ช่วยให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยนำเงินเข้าไป นำเงินทุนนะคะเข้าไปใช้กับ proposal ที่จัดการกับความท้าทาย แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากโอกาสที่จะเกิดขึ้นใน Life Cycle ของ Cardano นั่นเองนะคะ ถามว่าใครนะคะที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ได้นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็น Proposer นะคะ หรือว่าผู้เสนอนะคะที่จะคอยส่ง Proposal หรือว่าข้อเสนอนะคะไปยัง Cardano Project Catalyst นะคะ เพื่อที่จะรับเงินจากการคลังนะคะ เพื่อที่ซึ่งตรงนี้เขาจะมีความเข้าใจในเรื่องของปัญหา แล้วก็มีไอเดียนะคะว่าจะต้องแก้ไขอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ Proposer เนี่ยจะเป็นเหล่าคนที่มีไอเดียต่างๆ มองเห็นภาพกว้าง แล้วก็สามารถระบุถึงความต้องการ มองหาช่องโหว่ แล้วก็ เสนอข้อเสนอที่เป็นวิธีที่จะทำให้สามารถ communicate กับชุมชนได้ด้วยนะคะ ค่ะ กลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์โหวตนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์โหวตเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ที่ถือ ADA นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในโปรเจกต์ Cardano Catalyst นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์โหวตนะคะ เขาก็จะ มีความเป็นแบบว่ามีเป็นผู้ตัดสินนะคะ ที่จะตัดสินทิศทางของโครงการนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะ ทั้งตรวจสอบแล้วก็ดูข้อเสนอแนะ แล้วก็ลงคะแนนนะคะ ซึ่งในการลงคะแนนเนี่ยเขาสามารถที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะสำหรับโครงการที่เสนอมาเนี่ยว่าเขาอยากจะให้ดำเนินการหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็จะเป็นคล้ายๆว่าคล้ายๆสจวตของ Cardano นะคะ ซึ่งการลงคะแนนเสียงในครั้งนี้ค่ะ ก็ทำให้ Cardano เนี่ยเข้าใกล้วิสัยทัศน์มากขึ้นนะคะ ค่ะกลุ่มที่3นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาชุมชนนะคะ หรือว่า Community Advisor นะคะ หรือว่า A Community Advisor ก็จะใช้ชื่อย่อว่า CA นะคะ คือเขาก็จะเป็นสมาชิกที่มีส่วนร่วมในการรับประกันคุณภาพของ Proposal ต่างๆนะคะ พวกเขาเนี่ยจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ Proposal ที่นำเสนอมานะคะ ที่จะถูกส่งไปยังกองทุนที่กำหนด แล้วก็เขาจะคอยให้ข้อมูลที่มีคุณภาพแก่ผู้โหวตแล้วก็ผู้นำเสนอด้วยค่ะ สรุปแล้วก็คือนะA Community Advisor นะคะ ก็จะเป็นทุกคนที่มีส่วนร่วมในชุมชนเพื่อพัฒนานะคะ ช่วยในการ ให้ความช่วยเหลือแนะนำปรับปรุงนะคะ สำหรับโปรเจกต์ Cardano Catalyst นั่นเองค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ Cardano ในวันนี้นะคะ แล้วก็ที่พลอยได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นโปรเจกต์นะคะที่ได้ทวิตออกมาล่าสุดนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีความคืบหน้าอะไรยังไงต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้ก็เอาเป็นว่าให้รู้จักกันก่อนนะคะว่าโปรเจกต์ Cardano Catalyst เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงนะคะ ก็ได้ทราบกันไปแล้วเบื้องต้นนะคะ คราวหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอพลอยอีก เดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตมาขมวด แล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารนะคะ ยังไงฝาก กดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กำลังใจพลอยด้วยนะคะ คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying.